สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ออร่าคุณที่ไม่มีใครแทนได้ค่ะ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือก อุ๊ย อยู่ไกลไปนิดนึงเนาะ มองเห็นเปล่าเอ่ย มองเห็นแล้วเนาะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าเลือกรูปนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า ออร่าคุณที่ไม่มีใครแทนได้จะเป็นออร่าแบบไหนนะคะ เราจะใช้ไพ่ ทาโรต์แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ คิดว่าน่าจะใช้ อุ๊ย อย่างละสามใบ อุ้ยหลายอุ้ยมากเลยเนาะ คือแบบเป็นออร่าที่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม เป็นคนที่แบบ มีอะไรที่ใครคาดไม่ถึงใช่ไหม นั่นไง โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ Two of Swords ค่ะ Two of Swords อู้ ไพ่สวยจังเลย อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ อ่า Two of Swords อ่า Two of Pentacles แล้วก็ The Lover นะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่ม สามใบเนาะ อืม ลืมหยิบการ์ดออก ชอบสีขอบมากเลย สีสวยสวยเนาะ สวยไหม <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นนะ หมายเลขสอง โอเคค่ะ ใบนี้อยากออก โอเค โอ้ โอ้ สวยจริงๆ เดี๋ยวนะคะ <laughs> นี่ก็ตื่นเต้น ได้ไพ่ใหม่มาแล้วก็ตื่นเต้นสักครู่นะคะ อ่า เราอยากได้อีกสองใบ หรืออีกใบหนึ่งก็พอ เดี๋ยวเนาะ อืม ทำไมเราเหมือนเราได้ยิน พี่ไพ่ เราได้ยินพี่ไพ่ถามว่าเหนื่อยไหม เราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เนาะ แต่มีความรู้สึกแบบ เหมือนแบบ เหมือนคน คนแบกภาระอะไรเยอะๆ หรือว่า เหมือนอดทนทำอะไรสักอย่างมาเป็นระยะเวลายาวนาน นะคะ พี่ไพ่ถามว่าเหนื่อยไหม เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่ รู้สึกว่าช่วงนี้ท้อแท้เหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พี่ไพ่มาช่วยเชียร์ได้อีกแรงหนึ่งนะคะ มาค่ะ ออร่าของคุณที่ไม่มีใครแทนได้นะ เดี๋ยวเราจะเล่าเล่าเป็นเรื่องที่พี่ไพ่บอกให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ อย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆนะ ก็คือ คุณเป็นคนที่ กล้าหาญ ความกล้าหาญของคุณเนี่ย คุณสามารถทำสิ่งที่ กลัวได้ โดยเฉพาะถ้าเรื่องบางเรื่องอะเป็นเรื่องที่อันนี้ยกตัวอย่างคลาสสิกให้ฟังเลยนะ เรื่องถูกใจกับถูกต้องอะ คุณจะเลือกถูกต้องก่อนเสมอแม้ว่าจะปวดใจเฉือนหัวใจเนี่ย เรื่องการทรยศหักหลังใครเนี่ยไม่มีทางออกมาจากคุณเลย ถ้าแบบว่า มันไม่ได้เกิดแบบ เขาเรียกอะไรอะ การล่อลวงอะไรจริงๆนะ คือแบบถ้าแบบให้จงใจทรยศใครอะไม่มีทาง เราก็เป็นคนที่เหมือนแบบ ทำไมเรารู้สึกเหมือนคุณรับความเจ็บปวดของคนอื่นก็ไม่รู้เนาะ แบบ เราไม่คิดว่าคุณชอบรับความเจ็บปวดนะ แต่เหมือนกับเป็นคนที่แบบ เหมือนรักคนอื่นมากๆอะ ห่วงคนอื่นมากๆ จะเป็นใครก็ไม่รู้แหละ แต่ใครก็ตามที่ ถ้าเขามีความหมายกับหัวใจคุณนะ แล้วถ้ามันเป็นความเจ็บปวดอะไรก็ตามที่ คุณสามารถ รับเอาไว้เองได้นะ คุณจะรับมันเอาไว้เลย เป็นคนที่แบบถ้า เลิกกับแฟนยังไม่โกรธแฟนเลยอะ <laughs> ขนาดนั้นนะไม่โกรธไม่ถามนะ ถ้าจะไปก็ไปไม่ห้ามไม่โวยวายไม่งอแง รับความเจ็บปวดเอาไว้เอง คือถ้าวันหนึ่งอยู่เดินมาบอกว่า เอ่อ ขอไปนะ ไม่ขอเหตุผลด้วยซ้ำว่าโอเค ขอบคุณนะ ยังขอบคุณเขาอีกขอบคุณนะ ที่แบบอุตส่าห์ มาบอกกัน คือจริงๆอ่ะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ คนที่จะเสียใจคนที่จะเป็นคุณใช่ไหม ควรจะต้องเป็นคุณที่ร้องไห้ใช่ไหม คุณกลับไปช่วยเขาเก็บของอ่ะ แล้วถ้าเขาร้องไห้คุณยังไปเช็ดน้ำตาให้เขาอีกอ่ะ คือแบบ อดทนขั้นเทพอ่ะ สุดๆ อดทนโคตรๆนะคะ อดทนโคตรๆ อดทนมากๆเลย ถ้าทำงานนะ ก็แบบจะเป็นคนที่แบบว่า รับงานทุกหน้าเลย ถ้าเจ้านายสั่งงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย ครับครับครับค่ะค่ะค่ะหมดอะแบบได้ค่ะ ยังไม่รู้เลยทำได้หรือเปล่านะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาทางค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือ รับทุกสถานการณ์จริงๆ รับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจ แทบจะทุกเรื่องในชีวิตเลย เรื่องการเงิน การเงิน ถ้าครอบครัวลำบาก ถ้าใครพี่น้องลำบาก มีได้ให้ให้นะคะ ให้เงินไม่ได้ ให้อย่างอื่นได้ก็จะให้นะ ให้โดยไม่ถามด้วยนะ ให้แบบ ให้ให้จริงๆ เป็นคนที่ให้โดยที่ไม่ได้สงสัยไม่ได้ถามอะไรมากมายนะคะ คือ คือให้ก็คือให้อะแบบนั้นเลย ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียอะไร ไม่ได้กลัวว่าใครจะมาเอาเปรียบแม้แต่น้อย เราก็เป็นคนที่เหมือนกับ บางทีมันก็ทำไมเราสัมผัสได้ถึงความเหงาเหงาในใจไม่แน่ใจนะ มันมีมุมเหงาเหงาเหมือนกันเนาะ แต่มันเป็นมุมเหงาที่เรามองว่า เหมือนคุณก็พยายามเรียนรู้ไปกับชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะอ๋อ คือที่เหงาเนี่ยมันแบกรับผิดชอบ แบกความรับผิดชอบไว้คนเดียวไง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องทุกอัน จะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เดอะแบกเนาะ เออ นึกออกแล้ว เดอะแบกนะคะ เป็นที่สุดของ เดอะแบก ต้องมงลงต้องคนนี้เลยนะคะ เป็นสุดยอดของคนที่แบกจริงๆ แต่ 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 ในความดีนะ ในความดีของเรื่องตรงนี้ก็คือ จริงอยู่ บางคนได้ยินก็จะอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบ งี่เง่าเนาะ แบบ หรือแบบ ทำแบบนี้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ทำไมจะต้องทน เอ่อ เรามองว่า วันที่คุณเป็นผู้ให้อะค่ะ วันหนึ่งคุณก็จะเป็นผู้รับอย่างไม่ต้องสงสัยเหมือนกัน นะคะ ฟ้าเบื้องบนไม่มีทางส่งอะไรลงมาเลยให้กับคนที่แบบทำดีนะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้คาดหวังอะไรตอบแทนนะคะ แต่เขาเรียกว่าอะไรอะ ใครทำกรรมอะไรมันก็จะต้องได้กรรมอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ ทำกรรมดีก็ต้องได้กรรมดี ใครไม่เห็นคุณก็ไม่ได้ขอให้ใครเห็นด้วย ตัวคุณเห็นฟ้าดินเห็นแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็จบแล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คุณแบกรับความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอัน คุณก็จะเป็นคนที่เก่งมาก มีประสบการณ์ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องล้ม ทั้งเรื่องลุกเนาะ ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง คุณก็จะเรียนรู้มากกว่าคนอื่นนะคะ มากกว่าคนที่แบบ ทำน้อยกว่าคุณ หรือว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ แม้ว่าคุณทำแล้วผิดพลาดก็ตามนะ คุณก็จะได้อานิสงส์จากการเรียนรู้เรื่องพวกนี้นี่แหละ ทำให้คุณรู้มากกว่าคนอื่น เก่งมากกว่าคนอื่น เอ่อ ปรับปรุง ยืดหยุ่นเนาะ หาวิธีการค้นหา เหมือนแบบ ได้เป็น skill แถมไปในตัวไปเลยนะคะ ได้ไปเอง ใดๆก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี้ย ทำด้วยใจ ทำด้วยความรักทั้งสิ้นเลย คุณเป็นคนที่แบบ รักใครขั้นสุดยอดนะ รักในทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับพี่น้อง กับครอบครัว กับเพื่อนฝูง กับคนรักเนาะ แม้กระทั่งกับคนแปลกหน้า เป็นคนที่ให้ใจใครแบบ อื้อหือ มันมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ จะไม่รู้จะใช้คำว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอ พันเปอร์เซ็นต์ หรอ ล้านเปอร์เซ็นต์ หรอ เป็น เป็นคนที่รักเกินรักอะ รักเกินรัก รักจนบางที ลืมรักตัวเองเหมือนกันนะ รักคนอื่นมากไง รักมาก เป็นห่วงเขามาก อืม มันก็ดีนะ มันก็เป็นการขัดเกลาตัวเองได้แบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูข้อจำกัดของตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ถ้า เรา เอาง่ายๆว่าสมมุติว่าถ้าเรารักอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม เราก็จะต้องแบบไม่ทำงานจนแบบวัววัวควายอะไรนะ วัววายควายล้ม เอ๊ะ ยังไง <laughs> ประมาณนี้เนาะ พอจะเข้าใจไหม ใครรู้ประโยคนี้นะ พิมพ์มาบอกหน่อยลืมไปแล้วนะ อะไรนะ วัวตายควายล้ม อันนี้ปะ ถูกปะ <laughs> ประโยชน์ก็พูดผิดๆถูกๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ คือแบบทำจน ล้มหมอนนอนเสื่อ ทำจนป่วยนะคะ เราก็จะแบบ เอาเงินไปให้คุณหมอแทน ก็ต้องทำแต่พอดี เราก็จะได้ดูแลคนที่เรารักไปนานๆนะคะ แต่เราจะบอกว่าการที่คุณเป็นคนที่มีความรักมากมายใหญ่โตขนาดเนี้ย ทุกคนเขาอยู่ใกล้เขารู้สึกนะ ความรักคุณโคตรข้างโคตรรุนแรงอะ คือเดี๋ยวนะ รุนแรง ไม่ได้แบบว่าก้าวร้าวนะคะ แต่คือแบบ อื้อหือ ออร่ามันกระเด็นมาก กระเด็นชนิดที่ว่า ใครที่อยู่ใกล้อะ ในฐานะใดก็ตาม เพื่อน ครอบครัว แฟน เขาจะ เขาจะรับรู้และรู้สึกได้เลยว่า อื้อหือ คุณโคตรรักคนอื่นเลยเนาะ คุณดูแลคนอื่นแบบขั้นสุดจริงๆอะ ดูแลชนิดที่ว่า เอ่อ ยกเคสเรื่องแฟนละกันเนาะ เขาจะต้องรู้สึกว่าเกิดมาในชีวิตเขาอะ เขาไม่เคยเจอใครดูแลเขาได้ดีเท่าคุณอะ เขาจะต้องรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เนี่ย โอ้พูดเองใจยังสั่นเองเลย อืม เป็นคนน่ารักได้เบอร์นั้นเลยนะ อืม พี่ไพ่ออราโคช่วยมาตบท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนพี่ไพ่บอกว่าทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาในชีวิตอะ จะหล่อหลอมให้ตัวคุณเป็นตัวคุณที่เจ๋งที่สุดภูมิใจที่สุด อย่างที่คุณก็ไม่คาดคิดน่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนแบบเหมือนว่านอนสอนง่ายเนาะ เทวดาเขาก็เอ็นดูเนาะ เบื้องบนเขาก็เอ็นดูว่าเออ มันเลี้ยงง่ายเนาะ ให้ใช้อะไรก็ทำ สอนอะไรก็ไม่ ไม่งอแงไม่ ไม่กรีดร้องไม่อะไรนะคะ ดูถึกดูอดทน แล้วก็ยังมีความเมตตาด้วย ทั้งๆที่ชีวิตก็โดนอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังมีความเมตตาอยู่ในใจอยู่เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหล่อล้อมจนในท้ายที่สุดอะคุณจะแบบ มีความกลมกล่อมอยู่ในชีวิตเลยแหละ มันจะไม่มีอะไรที่มากเกินไป จะไม่มีอะไรที่น้อยเกินไป วันหนึ่งอะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เรียนรู้มา คุณจะปรับตัวและกลายเป็นคนที่แบบยืดหยุ่นได้ดีนะคะ อยู่ได้กับทุกที่ อยู่ตรงไหนใครๆก็รักนะ อยู่ตรงไหนก็เป็นที่ชื่นชมนะคะ แล้วก็ จะทำกิจการงานใดก็ตามก็จะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลย เพราะเป็นคนที่น่ารักกับคนทุกคนเลยเนาะ คุณก็จะน่ารักกับลูกค้า คุณก็จะน่ารักกับเจ้านายนะคะ เป็นที่รัก พอเป็นที่รัก พอเขารักอะค่ะ เขาก็จะเอารางวัลมาตอบแทนให้กับคุณเนาะ จะเป็นเงินทองชื่อเสียงตำแหน่งจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ก็แลกกันเนาะ คุณทำความดี คุณก็ได้รับสิ่งที่คุณทำตอบแทนนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบนะคะว่าออร่าของคุณที่ไม่มีใครแทนได้ของใครที่เรียกหมายเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นประมาณไหนก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองหรือว่าเลือกรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าออร่าคุณที่ไม่มีใครแทนได้จะเป็นออร่าแบบไหนนะ เราจะใช้ไพ่ทาโรต์กับไพ่ออราเคิลนะคะ คิดว่าน่าจะใช้ สามใบแล้วก็ออราเคิลน่าจะเปิดเพิ่มใบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อือหือ <laughs> พี่ไพ่แบบตะโกนเลยนะคะ รีบบอกเลย The Hangman ค่ะ แล้วก็เดทแสดงว่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไวนะ ทำอะไรไว ทำอะไรชึบฉับ <laughs> คิดไว ทำไว พูดไว แบบนั้นหรือเปล่า อ่า King of Wands อืม เป็นคนเก่งในเรื่องของการงานด้วยนะคะ อ่า The Hangman Death King of Wands นะคะ มีหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสาม หมายเลขสองนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะ เอ่อ อืม <laughs> เราว่าคุณมีโมเมนต์ที่แบบ เอ่อ คนบางคนถ้าเห็นข้างนอกแล้วไม่รู้จักเขาจะมองเหมือนดุนะ แต่จริงๆแล้วว่าคุณมุ้งมิ้งอยู่นะ <laughs> หรือแบบเป็นเจ้านายหรือเปล่า เลยต้องแบบทำให้แบบดูน่าเกรงขามนิดนึง ทั้งๆที่แบบลึกๆแล้วแบบ ดูเป็นคนไม่เชิงใจอ่อนนะ ดูแบบอ่อนหวาน ดูอ่อนโยนนะคะ ดูใส่ใจคนอื่น แล้วก็มีมุมขี้เล่นด้วยนะ <laughs> มุมขี้เล่น เอ่ อ ขี้เล่นก็จริงนะ แต่จริงจังพอสมควรนะคะ ขี้เล่นจริงจังพอสมควร เป็นคนที่ popular ในหมู่ หมู่ผู้คนน่ะ เหมือนแบบ เอ่อ คนให้ความสนใจแล้วก็ ดูเหมือนจะเป็นที่รัก นะคะ ที่รักนี่บางทีเขาอาจจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ได้นะ แบบมีคนชื่นชมแบบเป็น ไอดอลเงียบๆก็ได้นะ แบบแอบชื่นชมอยู่ เออชอบเจ้านายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน อืม เราว่าอันนี้เราอันนี้เราชอบเองส่วนตัวเนาะ เท่าที่เราเห็นจากที่พี่ไพ่บอกนะคะ เราชอบการที่คุณเป็นคนที่แบบ มีมุมมองที่ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เลือกที่จะ หาแง่มุมดีงามให้กับชีวิตของตัวเองด้วยนะ เลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง เป็นคนที่ อดทนนะคะ อดทนกับชีวิต อดทนกับปัญหาได้ดี แล้วก็ถ้ามีอะไรที่แบบเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากใจอ่ะ คุณจะใช้เวลา ในการตัดสินใจ หรือพูดอีกอย่างว่าจะเป็นคนที่แบบไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ตัดสินใจแบบ โดยไม่ไตร่ตรองอ่ะ เออ หรือแบบไอ้เรื่อง พูดไม่คิดหรือว่าทำไปโดยที่ไม่มองหน้าไม่มองหลังเนี่ย ดูจะไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนทำอะไรเนี่ยจะผ่านกระบวนการคิดพอสมควร ดีไม่ดีเนี่ยเป็นคนคิดนานนะ หรือ คิดนานเกือบจะคิดมากแล้วนะ เพียงแต่ว่าคิดนานกับคิดมากเนี่ยมันห่างกันตรงที่ว่าคิดมากเนี่ยบางทีมันเหมือนมีความกังวลอยู่เยอะ แต่คิดนานเนี่ยคือมันเหมือนมันผ่านกระบวนการทบทวนว่าเอ๊ะมันมีข้อดีอะไร มันมีข้อไม่ดียังไง คือ คือก็มีความสุขในช่วงที่คิดอะค่ะ ถ้าคิดมากนี่มันเริ่มจะทุกข์แล้วใช่ไหม แต่เนี่ยเหมือนแบบ enjoy อะแบบเออ ถ้ามีปัญหานี้มาแบบ ฉันจะแก้ปัญหายังไงนะ ถ้าตัวเองแก้ไม่ได้จะไปถามใครดี จะไปคุยกับใครดี จะไปค้นหาความรู้ จะไปคุยกับอากู จะไปยังไง คือแบบ ดู ดูเป็นคนที่ หาความรู้ใส่ตัวเองอะค่ะ แล้วก็ใส่ในด้านที่ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีทัศนคติที่ดีนะคะ มีความ มีทัศน ทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิต ต่อผู้คน ต่อคนอื่นนะ คุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดี คุณจะไม่ไปบอกว่าไอเนี่ยเลวหรือไม่ดี หรือแบบ อืม ไม่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้แบบ จะไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เอา label ไปแปะหัวใครแบบ อืม คนนี้ทำไม่ดีกับฉันใช่ไหม แกต้องเลวมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตัดสินคนอื่น ไม่ตัดสินคนอื่น แต่ถ้าใครล้ำเส้น ใครเข้ามาทำให้ความ ความสุขความสงบในใจมันน้อยลงไปอ่ะ คุณพร้อมที่จะ จัดการเอาคนนั้นออกไปจากชีวิตนะ ไม่อ้อยอิง ไม่อะไรอาวรณ์ ไม่ได้รู้สึกแปลกด้วยนะว่า เออ ทำไมมีคนนินทา ทำไมมีคนไม่ชอบ แค่รู้สึกว่า อ๋อ โอเค ถ้าไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องคุยกัน หรือถ้า เอิ่ม สมมุติเป็นลูกค้าละกัน เป็นลูกค้าก็ได้นะ คือถ้าลูกค้าโวยวาย ลูกค้า complain อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่เก็บมาคิดว่า โอ้ ฉันเป็นคนไม่ดี ฉันดูแลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะคิดว่า อ๋อ โอเค ลูกค้ามีปัญหา เราได้พยายามช่วยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้าก็ยังไม่พอใจ คือไม่เก็บมา มาทิ่มแทงใจอะ ไม่มาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบด้อยค่าหรือว่า เอ่อ รู้สึกไม่ดีกับ กับสิ่งที่คนอื่นทำเนาะ ไม่ ใช้ชีวิตบนปากคนอื่นด้วยนะคะ ใครอยากนินทาอะไรก็นินทาไป ใครอยากทำอะไรก็ทำไปนะคะ ใครจะ มีจุดประสงค์ไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็เรื่องของเขา เรา เราก็อาจจะโคจรมาเจอกัน เจอกันครั้งเดียว ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีก็แค่ตัดเขาออกไปจากชีวิตเท่านั้นเองเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ให้คุณค่ากับ อะไรที่เข้ามาเป็น toxic ของชีวิต หรือว่าเข้ามาแล้วแบบทำให้คุณขุ่นเคืองในใจนะคะ เจอของไม่ดี เจอสิ่งไม่ดีก็เจอหน้ากันจ๊ะเอ๋ bye bye แค่นั้นเอง เราคิดว่าคุณเป็นคนที่ มีความสุขกับการงาน มากๆนะคะ เอ่อ แล้วก็มี มี skill ของการเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะ เป็นผู้นำที่ดีเนี่ย เป็นผู้นำด้วยใจนะคะ เป็นผู้นำด้วยใจ เป็นผู้นำด้วยความคิดนะ ไม่ใช่ ใหญ่กว่าเก่งกว่าแล้วข่มคนอื่นเนาะ เพียงแต่ว่า อาจจะแบบเรียนรู้งานได้เร็ว ชอบที่จะหาเรื่องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาได้ดี ก็จะทำให้คุณเติบโตในที่หน้าที่ของการงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ คนอื่นก็อาจจะแบบ มินมินเมเมเลเลบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณสนใจเก็บมาใส่ใจแม้แต่นิดเดียว คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ คนอื่นไม่ค่อยมีอิทธิพลกับตัวคุณมากสักเท่าไหร่ คุณจะเป็นเจ้านายที่ดีนะ ถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่ดีมากนะคะ เรียนรู้งานได้เร็ว ตัดสินใจแก้ปัญหาได้ดีนะคะ ไม่ ไม่งอแงเวลาเจองานเยอะๆ เจองานหนักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักษาผลประโยชน์ให้กับบริษัทได้ดีมากนะ คุณมีความเห็นแก่ตัวน้อยอ่ะ เอ่อ ไปอยู่บริษัทไหนที่ไหนเนี่ย เขาจะรู้สึกสบายใจ เหมือนเขาจะรู้สึกว่า คุณจะนำพาความสำเร็จมาให้กับบริษัท หรือสิ่งที่คุณดูแลรักษาอยู่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้า ถ้าเป็นคนที่รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนแรกๆเลยที่ผู้ใหญ่นึกถึงนะ เขาจะรู้สึกว่า เออ มอบให้กับคนนี้แหละ คนนี้เอาอยู่นะคะ เอาอยู่ไม่ใช่แค่ว่าเก่งอย่างเดียวนะ แต่แบบ เอ่อ ถ้ามันมีอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาหรือมันผิดตำรา คุณพร้อมที่จะจัดการแก้ไขปัญหาได้ทันทีนะคะ ดูแลแบบรับผิดชอบออกหน้าได้ แล้วก็ เอ่อ มันเหมือนมันมีออร่าอะไรบางอย่างอยู่ในตัวด้วยนะ ซึ่งผู้ใหญ่เขาจะเห็นนะคะ หรือว่าคนรอบข้างเนี่ย เขาก็จะพอเห็นพอสมควรเลยว่า งานใดที่คุณได้รับ เอ่อ ได้รับผิดชอบนะคะ สิ่งที่ผู้ใหญ่มอบหมายเนี่ย คุณจะทำเต็มที่จนสุดทางจริงๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเจออะไรคือแบบคนนี้เอาอยู่นะคะ จัดการได้ แล้วก็จะทำมาแบบจนมันออกมาอยู่ในรูปแบบที่ดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่แบบใครๆก็ให้ความไว้วางใจเนาะ รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ไม่ทิ้งงาน แล้วก็ไม่ทำให้แบบงานมีปัญหาแน่นอน หรือถ้ามีปัญหาเนี่ย ก็จะมีปัญหาน้อยที่สุดกระทบกับใครๆได้แบบน้อยที่สุดเลยนะคะ ขอดูสรุป <laughs> ออกมาเร็ว ออกมาเร็วจริงๆ เร็วนี่ อืม มีหมายเลขยี่สิบห้าด้วยนะ อ๋อ I am intelligent โอ้โห ยิ่งมาที่ไพ่สรุปเป๊ะเลยเนาะ คือแบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลยนะ เอ่อ เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จจริงๆเลยอะ คือจะด้วยความสามารถก็ดี ความตั้งใจมั่นก็ดี ความมานะอุตสาหะ ใดๆก็ตามที่ตัวคุณมีนะ เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ เกิดมาเพื่อทำ เขาเรียกอะไรนะ เกิดมาเป็นเพื่อเป็นตำนาน เออ นึกออกละ คือไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อตัวเองอะแต่เรามีความรู้สึกว่าลึกๆแล้วอะคุณเป็นคนที่แบบมองการไกลทำอะไรเพื่อคนรอบข้างหมู่มากซะมากเอาจริงๆนะไม่ค่อยได้คิดถึงตัวเองหรอก คิดถึงคนอื่นนะเยอะแต่พอคิดถึงคนอื่นเยอะมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ ความรอบรู้ของคุณนี่คือแบบ รอบรู้เจนจัดทุกเรื่องจริงๆนะ รอบรู้แล้วก็ยังไม่ห่วงความรู้ด้วยนะใครอยากรู้ความรู้จากคุณเนี่ยคุณยิ่งมีความสุขอยากอยากเล่าอยากบอกใหญ่เลยไม่ห่วงเลยไม่ไม่มีความเห็นแก่ตัวอยากได้อยากดีอยากเด่น อะไรแม้แต่น้อยนะเป็นคนที่แบบ <laughs> ดีแบบ เราแทบจะไม่เจอที่ติอะไรเลยเนาะแต่เราเชื่อว่าความเป็นมนุษย์ปุถุชนอะมันก็คงจะมีบ้างอะไร เขาเรียกอะไร คนเรามันก็จะมีความบ้งอยู่ในตัวบ้างเนาะบ้งมากบ้งน้อยแต่เท่าที่ดูคือแบบเหมือนเป็นคนที่แบบเกิดมากับความตั้งใจดีอะฉันจะเป็นคนดีให้ได้ถ้าฉันทำงานฉันก็จะทำงานให้ดีให้ได้ฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ คือสรุปถ้าเป็นประโยคเดียวนะเป็นคนรักดีเออสรุปได้แบบนี้เลยรักดีในวงเล็บรักคนอื่นด้วยแล้วคนอื่นก็รักคุณกลับด้วย ภูมิใจแทนเลยอะถ้าแบบเป็นพ่อแม่หรือเป็นใครที่เรารู้จักนะแค่อ่านยังภูมิใจแทนนะคุณเจ๋งจริงๆเก่งจริงๆให้ mini heart เลย <laughs> อยากมีมงลงด้วยแต่ทำไม่เป็นใส่มงให้ด้วยนะคะยกมงให้เลยนะคะ ฟังแล้วชื่นใจ <laughs> ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบาย